จ้ะพี่น้องตำมะกอผัดหมี่บ้านนอกจ้ะใส่ถั่วงอกพร้อมจะเห็นบ่ กินนำกันจ้ะแซ่บๆ อืม รอแห้ง นี่จ้ะมีเส้นแบบนี้ ใส่ถั่วงอกแซ่บๆ คันบ้านเฮาก็สิลางร้านก็สิผัดหมี่สีชมพูอะไรประมาณนี้ อืม อืม แซ่บค่ะ แกมผัก ผักหวานเมืองงามหลาย ไปบ่ถึงเลยสิกินหยังก่อนดี มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวถูกใจมื้อนี้ บ่ได้กินแต่โดนแล้วจ้ะผัดหมี่ อืม แมงวัน พอกลับมาจากตลาดนัดได้จ้ะ หาซื้อมะกอซื้อผักสดอืม ผัดหมี่แบบนี้โรยถั่วงอกแซ่บกับต้นหอม แซ่บครับระวังน้ำล่ะ แมงวันอย่าเด้อ จอดใส่ก็จอดแล้วจะมาจอดทั้งจานข้าวตายขึ้นเด้อนะ <laughs> ต้องทำใจนะเพราะว่า กลิ่นมันรุนแรง ไข่กับพ่อไข่ เจ้ารู้บ่สาเหตุไข่ต้มมันมาจากหยัง นางลืมใส่ไข่ในผัดหมี่นางก็เลยเอาไข่ต้มมาใส่ <laughs> ผัดหมี่ใส่หมูเด้อจ้ะ บัดนี้ว่าสิเอาไข่ใส่ลืม แม่ลูกอ่อนเฮ็ดกับข้าวก็ประมาณนี้ล่ะโอ้ตีกับแมลงวันสิได้กินบ่บัดน่ะ เสียงนก แบบ ตำบักกอกกับสูตรเขา ใส่หมักถั่วค่อยค่อยแซ่บ หมักถั่วบ้านเรา อืม <laughs> เห็นเขากินข้าวคนเดียว อยากรวมลง แมลงวันอืมอืมอืม ปะท้วงมาหนามึนด่ะ เราจะเอิ้นมือวางอันดับหนึ่งมา จากการ เสร็จกระหม่อง ยังกินข้าวพี่น้อง อืม แซ่บ อืม กินไข่ก่อน คือแบบ แซ่บตาม ผู้ใดมักกัน เพิ่นถามแมงนอกกับมีแมงวันเตะ ปลามันจะ ที่สุด อันนี้ยังบ่หนาฮ้อนเด้อจ้ะ เจ้าเหรอ ช่วง December ธันวา มกรา พฤศจิกาธันวาน่ะอืม ไปกลางมุ้งกินรสข้าว ต้องกินได้บ้าง อาจสิบ่ได้มานั่งกินแบบนี้อืม อืม แมงวัน นางสิไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง นางสิไปจัดการ แมลงวันฝูงนี่กันสเปรย์มาฉีดให้เบิดเลย ร้านค้าเพิ่นเอาถุงห้อยเด้ แซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วคันพวกเจ้าติดของหวาน กินเสร็จสิต้องตบท้ายด้วยของหวาน กินของเผ็ดของแซ่บตบท้ายด้วยของหวาน แนะนำเลี่ยงกินของหวานจ้ะ มากินโกโก้ตัวนี้แทนของหวานจ้ะ ห้าสิบแคลอรี่บ่มีน้ำตาลบ่มีไขมันจ้ะ ตัวนี้นะคะช่วยคุมหิวอิ่มนานแล้วก็เร่งเผาผลาญมีแอลคาเนทีน เลิศเป็นโกโก้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะนางกินแทนขนมจ้ะลางเที่ยแบบว่าเรากินข้าวแบบมันเผ็ดจั่งซี้เราก็สิอยากกินของแก้เผ็ดแหมจ้ะ อันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ถ้าชอบเข้มข้นบ่ต้องใส่น้ำหลาย คันมักเข้มข้นคักๆลดน้ำลงหน่อยหนึ่งจ้ะ ประมาณนี้แซ่บแซ่บพี่น้องหอมคักจ้ะ หมู่ที่ทำงานสามีมาซื้อไปสองสามรอบแล้ว ตั้งแต่มาฮอดออสเตรเลีย ให้สามีเอาไปวางยาก่อน <laughs> เอาไปแจกเขากินก่อนจ้ะ เอาไปแจกหมู่ในออฟฟิศกินก่อนบัดทีนี้กลับมาหลังจากสองมื้อรู้เรื่องจ้ะ ทั้งกาแฟทั้งโกโก้ เพื่อนร่วมงานที่เขาเฮ็ดงานนำกันนะ เพราะว่าไปซื้อข้างนอกกิน แก้วหนึ่งก็ประมาณ คันแก้วน้อยก็ประมาณสี่เหรียญ สี่เหรียญแปดสิบ ตีไปห้าเหรียญจ้ะ แต่อันนี้นะกล่องหนึ่งมันมีสิบซองก็ถูกแค่แก้วละสองเหรียญ มันก็ถูกกว่าจ้ะ เขาก็เลยมาซื้อของนางไปกิน แต่ก็บ่ทุกคนนะคะ taste แต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ นางก็เอา taste นางเป็นหลัก นางมักแบบนี้นางก็เฮ็ดแบบนี้จ้ะ แต่บอกเลยว่ามันเห็นผลจ้ะ สำหรับตัวนางเนาะมันเห็นผลจ้ะ กินแล้วรู้สึกว่าคุมหิวดีแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันช่วยเราเผาผลาญช่วยอาหารย่อยเร็วจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ ไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ อยากได้สินค้าก็สะกิดแม่ค้ามาค่ะ